Hello students พบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับการเรียนการสอนภาษาอังกฤษของเราวันนี้ Easy English by ครูพิษหนองตะโผนวันนี้นะคะจะนำเสนอภาษาอังกฤษง่ายๆสำหรับเด็กๆ วันนี้เราจะเรียนเรื่อง Preposition นะคะนักเรียนทราบไหมเอ่ยว่า Preposition ภาษาอังกฤษ ตัวนี้นะคะภาษาไทยหมายความว่ายังไง
ไม่ทราบค่ะ
Preposition หมายถึงคำบุพบท ซึ่งจะเป็นคำที่บ่งบอกถึงสถานภาพของสิ่งของต่างๆ สิ่งของตัวนั้นว่ามันอยู่ในตำแหน่งใด อย่างเช่น หนังสือเล่มนี้ A book มันวางอยู่บนโต๊ะ หนูทราบไหมคะว่าคำบุพบทภาษาไทย คือคำว่าอะไร
On.
อ้าวเก่งมากเลยนะคะ ถ้าหนังสือเล่มนี้วางอยู่บนโต๊ะ หนูหนูจะพูดว่ายังไงคะ
A book.
A book เก่งมากค่ะ
A book is on the table.
Very good ออกเสียงตามคุณครูนะคะ A book
A book
is on
is on
the table
the table.
หมายความว่าไงคะ
หนังสือวางอยู่บนโต๊ะ
เก่งมากค่ะ Very good ทีนี้ถ้าหนังสือเล่มนี้มันมาอยู่ด้านล่างโต๊ะหนูจะว่ายังไงเอ่ย
The book
is under the table.
Very good คำไหนคะที่บ่งบอกถึงด้านล่าง
Under.
เก่งมากถ้าอยู่ด้านบนล่ะคะ
On.
ถ้าอยู่ด้านล่างล่ะคะ
Under.
ทีนี้คุณครูจะเพิ่มให้อีกหนึ่งคำ เด็กวันนี้เก่งมากเราจะเพิ่มคำศัพท์ไปอีกหนึ่งคำเป็นสามคำ ถ้าหนังสือมันอยู่ในโต๊ะล่ะคะ
The book
is in the table.
เก่งมากค่ะเราจะมาทบทวนอีกครั้งหนึ่งสับคำบุพบทสามคำง่ายๆ วันนี้นะคะคำที่หนึ่ง
On.
คำที่สอง
Under.
และคำที่สาม
In.
เก่งมากค่ะ ทีนี้คุณครูยังไม่มั่นใจ คุณครูจะเรามาเราจะมาเล่นเกมกันว่า เรามาจับคู่กัน คุณครูมีภาพทั้งหมดสามภาพ แมวตัวนี้มันทำยังไงอยู่กับโต๊ะคะ
อยู่บน อยู่บนโต๊ะ
โอ้เก่งมากเลยค่ะ และแมวตัวนี้ล่ะคะ
In อยู่ในตะกร้า
แมวตัวที่สามล่ะคะ
อยู่ใต้โต๊ะ
ทีนี้คุณครูมีคำสามคำ คำแรกคือคำว่า
On.
อีกครั้งหนึ่งค่ะ
On.
on หมายความว่าไงคะ
บน
แล้วทีนี้เราจะเอาคำนี้ติดที่แมวตัวไหนเอ่ย
ภาพที่หนึ่ง
ภาพที่หนึ่ง
แมวอยู่บนโต๊ะ
ถูกไหมคะ
ถูกค่ะ
ต่อมาคำนี้คืออ่านว่ายังไงคะ
In
in แปลว่าอะไรเอ่ย
ใน
ใน เราน่าจะไปติดที่แมวตัวไหนคะ
ตัวที่สอง
ในตะกร้าค่ะ
เก่งมากเลยค่ะถูกต้องเลย และคำศัพท์ตัวสุดท้ายวันนี้คือคำว่าอะไรเอ่ย
Under.
Under.
Under แปลว่าอะไรคะ
ล่างใต้
ใต้หรือด้านล่างนะคะ ควรจะอยู่ที่
แมวตัวที่สามค่ะ
นักเรียนคิดว่านักเรียนคุณครูติดถูกตามตำแหน่งไหมคะ
ถูกค่ะ
ถ้าแมวอยู่บนโต๊ะอย่างเงี้ยเราจะใช้ภาษาอังกฤษประโยคเนี้ยว่ายังไงคะ
On.
The ไม่ใช่ cat.
อ่า the cat
The cat is on the table.
Very good ถ้าแมวตัวนี้ล่ะคะ
The cat is in
อ่าเราได้คำศัพท์เพิ่มคำหนึ่งใช่ไหมคะ
ค่ะ
เมื่อกี้เราดูแต่คำว่า table ใช่ไหมคะ
Table
ตัวนี้ตะกร้าภาษาอังกฤษว่าไงเอ่ย
จำไม่ได้
จำไม่ได้ค่ะ ออกเสียงตามคุณครูนะคะ Look at my mouth. Basket.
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 ถ้าเราบอกว่าแมวอยู่ในตะกร้าหนูจะพูดยังไงคะ
The cat is in the basket.
Very good และแมวตัวนี้มันอยู่ใต้โต๊ะ
The cat is under the table.
วันนี้หนูหนูเก่งมากเลยนะคะ เยี่ยมมากเลย ครั้งนี้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับอะไรคะ
คำบุพบทค่ะ
คำบุพบทวันนี้เราได้ไปกี่คำนะคะ
สาม
สาม
คำได้แก่คำว่าอะไรทวนอีกรอบนึง
On, in, under.
เก่งมากนะคะ วันพรุ่งนี้เราจะมาเรียนภาษาอังกฤษกันใหม่ อีกรอบนึงเราเรายังมีคำบุพบทอีกเยอะแยะที่เราจะต้องเรียนรู้แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาเจอกันอีกกับ Easy English by ครูพิศหนองตะโขนพบกันครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ